ดูดวงรายสัปดาห์ ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีกุม ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม ทางด้านการเงิน หากจะหารายได้เพิ่มเติม ก็อยู่ในเกณฑ์ดี ดีมาก แต่ควรระวังอารมณ์ใจดี สงสาร มีเมตตามากเกินไป หรือการใช้เงินมือเติบ อย่างไม่บรรยะบรรยัง ก็อาจทำให้หาได้เท่าไหร่ก็ไม่เหลือ ทางด้านการงานการเข้าร่วมกลุ่มคณะใดๆก็ตาม ถ้ามีความเชื่อศรัทธาที่ต่างกัน ก็ควรหลีกเลี่ยงที่จะแสดงความคิดเห็นที่ขัดแย้งต่อต้านใดๆ ถึงจะไม่ก่อศัตรู ไม่ถูกฟ้องร้อง มีคดีความ เพราะมีเกณฑ์สูงว่าจะเป็นฝ่ายแพ้มากกว่า และวันที่ สิบสามถึงสิบห้า หากจะเดินทางก็อย่าประมาท อุบัติเหตุหรือภัยจากคนแปลกหน้าที่เข้ามาตีสนิทด้วย ทางด้านความรัก ไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังเป็นระยะที่ควรหลีกเลี่ยงที่จะใช้คำพูด ที่จะกดดันให้คนรักคู่ครอง ให้ได้ดั่งใจของตนเอง เพราะนอกจากจะไม่เป็นผลแล้ว ยังอาจถูกต่อต้านอีกด้วย แต่สำหรับชาวราศีกุมที่กำลังมีรักซ้อนซ่อนรัก ก็อย่าประมาท เพราะมีไฟก็ย่อมมีควัน เพราะนอกจากจะถูกเผยแพร่ประจานแล้ว ยังมีโอกาสถูกฟ้องร้อง มีคดีความอีกด้วย ทางด้านสุขภาพอยู่ในระยะที่ควรใส่ใจดูแลตัวเองให้ดีๆ ด้วยการพักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงบรรยากาศใดๆ ที่จะก่อให้เกิดความเครียด รวมถึงการทำกิจกรรม บริการด้วยจิตสาธารณะ ก็อาจทำให้สุขภาพกายใจดีขึ้น อย่างทันตาเห็น ทางด้านครอบครัว ใส่ใจดูแลญาติผู้ใหญ่ให้มากเป็นพิเศษ เพราะอาจเจ็บป่วยไม่สบายกระทันหันได้ ซึ่งวันที่ สิบสามถึงสิบห้า ควรระวังให้มากเป็นพิเศษ